าม
โอ้เจ้าแม่สินราม
พออยากไปขอโชคไปขอเพิ่นขอ
เจ้าแม่สินราม
อัน
โดยตรงเลยสร้างวัดสร้างว่าเพิ่นมักสร้างวัด
เพิ่น พ่ออันเว้าประวัติเจ้าแม่สินรามให้ฟังได้บ่ค่ะ
เจ้าแม่เป็น
พระแม่สินน้ำนี่สมัยพุทธกาลสมัยครั้งที่สองเนาะ
ครับ
สงครามครั้งที่สอง เพิ่นไปเรียน
ค่ะ
น้ำผัวคนนั่นน่ะไอ้สารน่ะน้ำผัวพี่ฟ้าเรียนพี่ฟ้า
อื ม
ครับ
ไปบวงสรวง
สวัสดีค่ะ เบิกทรัพย์นาคีกับยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านนะคะ ผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็ขอกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามในทางช่องเบิกทรัพย์นาคีเพื่อเป็นกำลังใจและก็จะบ่พลาดคลิปดีๆในครั้งต่อไปนะคะ เมื่อนี้กับพา FC ตามถึงสีธาตุนะคะได้ยินข่าวว่าอาจารย์ดาวเลขเพิ่นเขา งวดที่แล้วกับเขานะคะ เขามาสองงวดสามงวดแล้วนะคะ เมื่อนี้เขาก็เลยจะเกาะติดสถานการณ์เพิ่นนะคะยินข่าวว่าเพิ่นสิรอพระพร้อมค่ะ กะบ่รู้ว่าเพิ่นอยู่วัดบ่นอเมื่อนี้กะสุ่มมาคือกันค่ะ กะผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์ให้รัวๆขอกำลังใจรัวๆนะคะ จะติดตามเพิ่นว่าจะสอบถามเรื่อง แนวทางเนาะค่ะเนาะตัวเด็ดตัวดีแนวทางเพื่อ FC ที่ได้เอาไปเปรียบเทียบ มันก็มีหลายอาจารย์หลายสำนักเนาะเฮาเปรียบเทียบใส่กันเบิ่งกะพิจารณาเบิ่งว่าเฮาจะมักตัวใดซื้อตัวใดเนาะค่ะ เฮาก็เลือกเบิ่งดีๆกันแล้วกันเนาะค่ะเนาะ ทางช่องก็สิหาตัวเด็ดตัวดีแนวทางดีๆจากสถานที่ต่างๆมาฝาก FC คือเก่านะคะ เฮาจะตามเบิ่งว่าอาจารย์สิเน้นมาตัวใดจังใดเฮาก็สิสนทนากับอาจารย์เนาะ ค่ะผู้ใดเข้ามาแล้วก็ตามไปพร้อมๆกันนะคะ
เกียรติเด้
อัน
เพิ่นให้ นั่งลำ เพิ่นหยอกอยู่ก้นเพิ่นนั่นน่ะก้นใหญ่อยู่กลางน้ำ เพิ่นสิออกให้โชคยามโยมไปขอให้บ่แห้ง ของเศร้าหมู่นึกว่ามันนึงออก
อ๋อ
72 81
แบบนี้ใช่ไหม
มาสร้างศาลาว่าคันบ่แห้งคันถือก็ได้ให้ท่านหัวหมูหัวนึงก็ถืออีหลี
ถ้า เดี๋ยวมาถ้าจะเล่นก็เล่นตัวนี้เลยใช่ไหม
เลขตัวเนี่ย
ทรงนี้
งวดที่แล้ว
งวดแมงงวดนี้
โอ้นี่งวดนี้งวดที่แล้วนี่
วันนี้ตีไปเลย 485 485สองตัว บ่96กับ93 963
เฮาจับคู่ใส่กันเอาแม่นบ่ค่ะ
จับไปเอางัดเอา
อันนี้ของอาจารย์นิคมเนาะ
เอาเพิ่นให้จับใส่กันเนาะ
ครับ
963
อันนี้มาจากไสก็ค่ะ
6 กับ 6กับ 9ตัวเดียวกันเด้อ
อันมาจากอันที่มาเพิ่นให้มาอัน
นวลสะอาดนวลสะอาด
โอ้อันเจ้าแม่หยังก็ค่ะที่ว่า
เจ้าแม่สินน้ำ
โอ้เจ้าแม่สินราม
เจ้าแม่สินราม
พออยากไปขอโชคไปขอเพิ่นขอโดยตรงเลยสร้างวัดสร้างว่าเพิ่นมักสร้างวัด
อัน เพิ่น พ่ออันเว้าประวัติเจ้าแม่สินรามให้ฟังได้บ่ค่ะ
เจ้าแม่เป็น
พระแม่สินน้ำนี่สมัยพุทธกาลสมัยครั้งที่สองเนาะ
ครับ
สงครามครั้งที่สอง เพิ่นไปเรียนน้ำผัวคนนั่นน่ะไอ้สารน่ะน้ำผัวพี่ฟ้าเรียนพี่ฟ้า
ค่ะ อื ม
ครับ
ไปบวงสรวงขันน้ำแล้วขันนับถือเสร็จแล้วก็หายนะคนเป็นขาเป็นรอยเป็นง่อยป่วยตายก็หาย เป็นโรค เบาหวานโรคกัน ห้าโรคหังกระหายสินะแล้วก็ถือศีลขาวเพิ่นลำฟ้อนเด้
อื
ลำแล้วก็ลำผัวคนน่ะนะ
มค่ะค่ะค่ะ
ลำผัวคนหายบัดนี้ ต่อมาเห็นพวกฝรั่งมังค่าลงมามีพวกคนจีนคนเจ็กลงมาเห็นแต่พงเขาสั่นเขาพงสั่นเนาะคนในกรุงเนาะ
อืมค่ะ
เพิ่นก็อยากได้สิ่งสั่นคือเขาเพิ่นแล้วเอาสิ่งเฮือกขึ้นมาเนี่ยพับไปสั่นตัดสั่นคือพงเขาวันนี้ว่าสิแม่สินเฮียน
อ๋อ
มาตามมัน อาคาราเพิ่นไปแล้วเรียนไปแล้วบัดนี้ปอบผีก็ได้ไปปอบผีฟ้าเนาะ
ครับ
มันเลยทำม้วนมันเลยแตกขึ้นไปคนเลยไปปฏิบัติผิดมันก็เลยเป็นคือปอบผีฟ้า
อืม
ก็เลยให้ คนไปลบหลู่คนไหนเด็กน้อยตายสอง
อยู่ที่วัดเหรอครับ
แม่งตายน้ำเลยเลยอัตโนมัติเลย
โอ
อ๋อแล้วเพื่อน้ให้มาสองงวดแล้วเหรอครับอาจารย์
คน แม่นลบหลู่เพิ่นว่าบ่ไปเสียเถาะมันวิญญาณสันกานี่เห็นว่ามีโลกโดนเลยตาย
อืม
เลยตายเลยคนในบ้านเลยญาติเลยเสียเสมอเลยเลี้ยงเสมอ
ครับ
เลยเลี้ยงเพิ่น
อืม โอ้อันนี้คือ
จ
แม่นแต่ว่ากับเพิ่นเห็นปึ๊บคันมาว่ามันตัวบ่เห็นหยังบ่เห็นว่า ผู้ใดไปขอแบบแปลกไปขอขึ้นเป็นตัวเลขวาบเลยมันยังไม่อย่างขึ้นเห็นเลย
ำเนี่ยขึ้นแบบนี้เลย
มันจะขึ้นเลยเป็นตัว
ในอ่างเหรอครับ
ในอ่างเลยขึ้นเป็นเลขหมุน
โอ
บ่มีลมนี่หมุนวดวดมาเลย
้ ครับครับครับอันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะ
นี่ อันนี้เห็นสดอันนี้ก็ ว่ามาขึ้นไม่ออกไปสามคนสิมาส่งนี่ครับ เพิ่นก็ว่าไปเอานี่นี่เพิ่นออกมาวนเป็นนี่ในบาทน้ำมนต์นี่
เมื่อคืนนี้เปล่าครับ
อืม
ขึ้นงวดนึงเนี่ยงวดที่แล้ว
อ๋องวดที่แล้ว
นี่เป็นนี่มันตัดมาเป็นเลข8ตัดมานี่เส้นเป็นหนึ่งเลยเขาจะซื้อเลย
อืม ครับ
อืม
81
โอ้ก็
81ไทบ้านก็ถืออันนี้งวดที่แล้วเนาะ
ถือกันทั้งบ้านเลยครับ
เนี่ย คือผู้ได้ไป
อ่า
โอ
สามคน
ถือกันคักเนาะอันญาติโยมเพิ่นไปเห็น
้
คือสามคน
ในขันน้ำมนต์อันนี้งวดที่แล้ว
ครับครับ
เลยบอกคนว่าที่สร้างต่อศาลานี่เดี๋ยวพึ่งพระไปจันดาวเด้ออยู่ที่ธาตุแต่ว่าพยาเทศบุญเนี่ยก็
นะคะ
มาเทศบุญก็ต้องเลี้ยงคนเด้อถือแล้วคันถือแล้วค่อยเลี้ยงคันบ่ถือบ่เลี้ยงมันรักสิ้นเนี่ย
อ๋อ ครับเอาพระอาจารย์ไม่ได้อยู่วัดนี้มันบ่
อื ม
พระอาจารย์เอาแบบมาให้อาจารย์ดาว
เอาแบบให้
อืมอันเพิ่นอยู่อีกวัดหนึ่งนะคะอัน
โอ้ครับครับ FC ท่
ช่วย
นี้เรื่อง
านอยู่
วันนี้
เล่าวของอาจารย์นิคมเนาะ
อีกวัดหนึ่งนะครับ
เอาพิมพ์ผ้ามาให้
โอ้เพื่อนเอาพิมพ์พระมาให้นะครับ มาช่วยอาจารย์ดาวหล่อพระ
อาจารย์โน่นสะอาดเนาะอืม
ช่วยมาช่วย
โอ
สร้างบาร้มีสร้างบารมี
สร้างบารมี
สร้าง
โอ
เนาะ
บารมี
้ค่ะ
โอ
ใครจองคือใค้รจองนี่คือ
อันนี้
7,000 บาทขึ้นไปนะ
ครับผม
ต่อองค์ นะต่อองค์คือจะทั้งมวลถึงจะเป็นสีอะไรเก็บไปด้วยแหละต่อองค์
ครับ โอ
ทำบล็อก้ทำบุญ
สำเร็จเนาะ
อัน
สำเร็จเลย
ทำสำเร็จ
นี้พระมหาจักรพรรดิบ่ค่ะ
ปางปฐม
ปางปฐม
ปางปราบมารเนี่ย
กลางปากมารเนาะ
ปามมา
แล้วก็มันมีทำมือเราจะมีทำเป็นมือได้ด้วยบางสมาธิกันได้เป็นมือได้
ครับครับ อืม อันนี้ก็เป็นของอาจารย์นิคมนะครับถูกมาแล้วสองงวด
ลูก สองงวด
งวดนี้ให้มา485กับ963แล้วสองนี่ คืออะไรครับ
สองนี่ มันจะเป็นเลขล่าง เป็นล่าง
เออคือว่ามาสอง
ให้วิ่งสอง
ให้วิ่งสอง
อ๋อ
ล่างวิ่งสอง
ครับครับ
สองสองนี่ลงไปนี่สอง
อ
อันนี้สามื
อืม
ม
ตัว
อืมค่ะ
อ๋ออันนี้สามตัวบนอันนี้คือบนใช่ไหมครับ
เน้นสามตัวบน
อันนี้คือล่าง ก็มี 2963
แล้วแต่ใครจะชอบนะในวงกลมเนี้ยใครจะชอบที่ไหนก็ชี้เลย
ครับครับ คือตัวเลขนี้
อันนี้คือ มาจากไอ้อิหยังก็จะแม่เอิ้นแม่ย่าสินเฮียนบ่
เนี่ยสิเงียนสิลาม
แม่สิน
เมียเห็นลาม
แม่สินราม
แม่สินราม
มันต้องไป
เขียนจั่งใดน้อแม่สินราม
แม่เห็นลามลามธรรมดาเขา
เออมัน
แม
นี่แหละ
เนี่ย่ลามรอมาลามนี่นะ
สินราม
อืม
อ๋อเพื่อน
อืม
ถ้าเกิดเพื่อนจะมาบอกตลอดเลยใช่ไหมครับอาจารย์
อืม
คน
ค่ะ
มาคนแก่
เวลาเราจะสร้างอย่างเงี้ยนะ
แม่สินรามให้โชคนะคะ
ใช่
โอ
โอ
คนที่บอก
้
้เพิ่นชื่อแม่สินรามแม่
ว่ามันให้สวดเป็น
อ่า
สินราม
ตารับ
ครับครับ
ให้โชค
ตาปิ้นมันไม่ได้สวดมันเดี๋ยวเขาไปสวดเขาไปนั่งภาวนาเนี่ย เขาจะปิ้งมาเลย
ครับอันนี้ก็เป็นคร่าวๆเนาะ
ครับ
วันที่จะเอาจริงๆจะวันที่เท่าไหร่ครับ
ว่าเดี๋ยวมาทีวันนี้จะได้อาจารย์ดาวไปแล้วจะไปเลี้ยงหัวหมูอยู่วัดเพิ่นที่ว่าอาจารย์
ครับผม
เลี้ยงหัวหมูแล้วไม่สามคนนั่นก็เลยสิเอาเมื่อนพ่อมวดต่อไปนี่
ครับ ว่ามันจะตรงกับตัวนี้ไหม
แม่นคันตรงในตัวนี้ก็แม่น
ครับ ถ้าตรงคือจัดเลยใช่ไหมครับอาจารย์
อันนี้คือให้มาข่าวข่าวพอเป็นแนวทางไว้
โอ้
เพิ่นสิบอกเลยว่าคันคนมีบุญเต็มเต็มเห็นเต็มตัวเลยคันคนมีบุญบางเขาสิบังตัวเดียวเห็นตัวเดียวเลยตัวเดียวเลย
ก่อนเนาะ
ครับครับครับ
เสียว
เดี๋ยวอาจารย์ส่งข่าวให้ช่องเบิกทรัพย์นาคีกับโอปอพารวยด้วยนะครับ
นี่ ก็อยากให้ไปถ่ายหน่อย
ครับผมจะได้
เอาผู้ใดมากะจัดเนาะค่ะ
ไป
เห็นอะไรยัง
อัน
ตาม
ได้
นี้เป็นเพียงแนวทางนะคะ
ติดเลย ครับ
ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ
เพราะ ว่า จัดตู้มันอยู่ในวัดเนี่ย
เป็น
ผู้ใดมักก็จั่งค่อย
แนวทาง
ครับ
จัดผันบ่มักก็ผ่านก็
จัด เมื่อจะจัดตู้มาตั้งตรงกลางแจ้งคู่สาน้องอาจารย์ว่าตู้ก็ไปว่า
ค่ะผู้ใดสิร่วมบุญก็ add ไลน์มาได้นะคะทัก add มาได้
สาข้างหลังอ่ะมันสาใหญ่เนี่ย
ครับครับโอ
ตั้งตรงคู่สาลำพ้นเลยแล้วก็เอาหัวหมู
้
งวดที่แล้วก็ถืกเบิดหมู่บ้าน
ตั้งแล้วก็บวงสรวงแล้วก็ขอเลยมัน
อืม
นะคะเพิ่นไปขอกับแม่สินรามเพิ่นว่า
น้ำ บายขึ้นไป
ครับครับ
ยมบุญมาแต่ก็ได้
แต่ว่าของอาจารย์นี่